สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะ มาดูนะคะว่าวันนี้ควานน้องป้างหัดให้ยายเข็นรถเข็นจะทำได้หรือเปล่า มาดูนะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ ว่ายายเขาจะเข็นรถไปถึงไหนนะคะ
เยี่ยวในทีละเออ เยี่ยวไปเออมา
<laughs> ดูยายนะคะ ดูยาย
ไปมาได้มาเออเอา
<laughs> มีซ้ายมีขวาด้วยนะคะ
ขวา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 ไป ขวา
ดูนะคะ ยายจะรู้หรือเปล่าว่าซ้ายขวาคืออะไรนะคะ
ได้มาได้มามาเออ
เอาเข็นไปนอนยาย
ไปมา
ดูยายว่าจะเอาไปถึงที่นอนของยายหรือเปล่านะคะ
ขวาขวาขวาไปเออ มา ขวาขวาไป เออมา ขวา
อ่ะ
ขวาไปเออ
อ่ะ เป็นไง
เยี่ยวในทีละเออ
เป็นไง หักออก หักออก <laughs> เอา เอาเข้าป่าไปแล้ว
เก็บมา มามาเก็บมาเก็บ ทิ้งรถไปแล้วมามา เอาไหมเอาไหม
<laughs> เลี้ยวยังไม่เป็นนะคะ ต้องให้ควาน เลี้ยวให้ก่อนนะคะ เพิ่งจะเริ่มหัดนะคะ
เก็บมาเก็บบน เก็บบน เก็บบน เออมามาเร็วมามา มา ขวา ขวาไป ขวา
เอาเข้าป่าอย่างเดียวเลยยาย
จะเข้าป่า
ยายจะมาเข็นขยะเหรอ
อ่ะ ฮะ ไป
ก็ให้น้องป้างหัดให้บ่อยๆนะคะ ยายจะได้ทำเป็นนะคะ
นี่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  ไปมาเอ้ยไปมาไปมาเข้าป่าได้เลย ขวาไปขวาขวาเอ้ยขวา ไปมาไป
อ่า เริ่มทำได้แล้วนะคะ ยาย ยายทำได้แล้ว ยายเก่งจังเลย
ได้ไปขวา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 เกี่ยวขวาเออเอา
อ่ะหลบหลบยายจะตกถนนแล้ว
ขวาขวาขวา มา
<laughs>
มามาเก็บมามา เดี๋ยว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 เข้าป่าเข้าป่า
ยายบอกไม่รู้ไม่รู้ถนนตรงไหนยาย
มา
เข็นเข้าป่าอย่างเดียวเลย ยายบอกใช้จังเลยควาน ยายอย่าเบียดยายอย่าเบียดแม่ควาน ดูนะคะว่าจะเอาไปถึงที่นอนของยายหรือเปล่านะคะ
ได้มาได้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 มาได้ เฮ้ยเยี่ยมเลยตีละได้มา
เอา ซ้าย
เก็บเก็บเก็บ ไม่ อ่ะเก็บบน เก็บ เก็บ
ดูนะคะดูนะคะว่ายายจะทำได้ไหมนะคะ
มา
มาเป็นกำลังใจให้ยายบุญหลายด้วยนะคะ
ไป
อ่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะยาย
ขวาขวาขวา ขวา ขวาไปขวา ขวา เอาเดี๋ยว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 เฝ้าไปใส่อย่าไป
<laughs> ยายบอกเริ่มจะรำคาญควานน้องป้างแล้วนะคะ จะเอา รถเข็นโยนลงหลุมเลยนะคะเมื่อตะกี้
เก็บบน
เป็นหลุมบ่อขยะนะคะตรงนี้
เก็บบน
ยายบอกเดี๋ยวจะเอาโยนลงหลุมแล้วควานใช้ยาย บ่อยจังเลยยายบ่น ยายรำคาญแล้วนะคะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไปเอา
<laughs> ไม่เอาแล้วนะคะยายไม่เอาแล้ว วางรถเข็นไว้แล้ว อ่ะถอยใหม่ยายถอยใหม่ เอาไปไม่ถึงที่นอนไม่ต้องนอนเลยนะคืนนี้ยาย
เก็บบน เก็บเนี่ยปะปะปะ จับพี่มองเออ อ่ะเก็บบน เก็บบนเก็บบน เก็บบน มา มา เก็บบน เออมา มา มา
วางวางแล้ว
เก็บบน เก็บ เก็บบน เก็บบน เก็บเออเก็บ
อ่ะยิบยิบ
เก็บบนเร็ว มา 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 มามา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ขอไป มา มา เออเออนะ มา
เข็นบ่ายาย
มา
ยายบอกว่ารำคาญมากๆเลยนะคะ
เออมา
<laughs> วางแล้วนะคะยายวางแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วยายบอกว่าย่าอยู่ตรงหน้าเรื่องอะไรจะเข็นรถนะคะยายบอกกินหญ้าดีกว่า <laughs> ยายบอกว่าเอารถเข็นไปเก็บเองเลยพ่อควาน บังเอิญหญ้าอยู่ด้านหน้านะคะยายมาขอกินหญ้าดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของยายนะคะ ก็จะให้น้องป้างหมั่นหมั่นฝึกให้ยายบ่อยๆนะคะ เห็นคุณยายเข็นรถเข็นได้ก็แสดงว่าคุณยายยังไม่แก่แล้วนะคะ คุณยายยัง ยังสาวอยู่นะคะ อันนี้หญ้าเก่าหรือหญ้าใหม่ หญ้าเก่าเหรอ ของเมื่อวาน วันนี้แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ร้อนกว่าทุกๆวัน ช่วงเช้าๆนี้จะร้อนมากนะคะร้อนแล้วก็ไม่มีลมด้วยนะคะแต่ช่วงบ่ายมาช่วงเย็นมาก็ แดดร้อนมากแต่ก็ยังมีลมอยู่นะคะ ยายก็ ฝึกได้สองอย่างแล้วนะคะสวัสดีมีเสียงออกด้วยนะคะแล้วก็ ฝึกให้ยาย เข็นรถเข็นนะคะ คุณยายเริ่มทำได้แล้วนะคะเริ่มจะเก่งแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควานมีรางวัลให้นะคะยายบุญหลาย ยายอ้วนมากเลยนะคะ เออ ม่วนหญ้าเข้าปากมับ เป็นตาแซ่บ เมื่อเช้าก็เกือบจะไม่ได้หญ้ามาให้ยายกินนะคะ หญ้าเริ่มจะหายากแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีฝนนะคะหญ้ามันก็ไปขึ้นใหม่นะคะหญ้าที่เราตัดมันก็จะตายไปเลยไม่มันไม่ยอมขึ้นใหม่นะคะเพราะว่าไม่ไม่มีน้ำฝนไม่มีน้ำ ไปหล่อลื่นหล่อเลี้ยงนะคะ ค่ะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะฝากติดตามคุณยายบุญหลายให้ด้วยนะคะพรุ่งนี้ก็วันเสาร์นะคะก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกับคุณยายด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับแม่ควานแม่ควานก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ ไม่มีคะแนนก็ไม่ว่ากันนะคะขอให้มีแม่ๆเข้ามาให้กำลังใจคุณยายบุญหลายแล้วก็แม่ควานด้วยแม่ควานก็ดีใจแล้วนะคะยังไงก็ฝากคุณยายบุญหลายด้วยนะคะสำหรับวันนี้แล้วแม่ควานก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ